กุ้งสุธิราชเผยวิรดาน้องสาวป่วยไข้เลือดออกชนิดรุนแรงอยู่ในขั้นวิกฤตยังไม่รู้สึกตัวทำเอาแฟนๆตกอกตกใจอยู่ไม่น้อยหลังจากที่นักร้องลูกทุ่งพระเอกลิเกชื่อดังกุ้งสุธิราชวงศ์เทวัญได้เผยว่าขณะนี้น้องสาววิรดาวงศ์เทวัญกำลังรักษาตัวอยู่ไอนักเรียนพยาบาลกองทัพบกด้วยโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรงอยู่ในขั้นวิกฤตยังไม่รู้สึกตัวตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคม 66 ที่ผ่านมาพร้อมขอให้ทุกคนช่วยส่งกำลังใจให้ด้วยและช่วยภาวนาให้น้องสาวกลับมาด้วยเถิดอยากแจ้งให้ทราบว่าเนื่องจากตอนนี้น้องวิพินวดีภูวะรุ่งเรืองหิรัญวิรดาวงศ์เทวัญกำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพราะโรคไข้เลือดออกชนิดรุนแรงอยู่ในขั้นวิกฤต เข้ารับการรักษาตั้งแต่เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม 66 ตอนนี้ยังนอนไม่รู้สึกตัวกุ้งและครอบครัวอยากบอกกับแฟนๆทุกคนได้ทราบตรงกันและขอกำลังใจให้น้องวิพินวดีภูรุ่งเรืองหิรัญจากแฟนๆที่รักน้องวิทุกคนทั้งนี้กุ้งและแม่ขออนุญาตแจ้งผ่านสื่อนี้ครับอาจจะไม่ได้ตอบกลับแฟนคลับทุกคนเนื่องจากกุ้งและแม่อยากขอเวลาและระยะให้เราได้มีสมาธิในการให้กำลังใจน้องและการรักษาตัวไอณครั้งนี้ขอจงช่วยภาวนาให้น้องวิพินวดีภูวะรุ่งเรืองหิรัญกลับมาด้วยเถิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นสักครั้งด้วยเถิดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนางฟ้าแห่งวงเทวัญเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักน้องสุดหัวใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสองพี่น้องวงเทวัญแอดวิราดาวงทีแวน